มาครับพี่ๆวันนี้นะครับผมมีวัตถุมงคลนะครับมาแบ่งปันหลายรายการเลยนะครับมาเริ่มจากรายการแรกครับวันนี้ผมมีนะครับพระผงนางพญานะครับจักรพรรดิมนพการนะครับรุ่นเนี่ยครับนางพญามนพการนะครับของหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นนะครับรุ่นเนี่ยครับปีหกสองนะครับหลวงพ่อท่านนะครับปลุกเสกนะครับห้าวาระพิธีเลยนะครับณวิหารหลวงพ่อพระพุทธชินราชนะครับรุ่นเนี่ยครับอ่ารุ่นเนี้ยครับเป็นพระผงนางพญาครับเนื้อผงเก่าหลวงพ่อกวยนะครับด้านหลังเป็นหลังพระศรีวลีนะครับก็เด่นทางด้านนะครับป้องกันภัยแบบนี้ครับโชคลาภต่างๆดีนะครับรุ่นเนี้ยครับมวลสารเก่าเยอะมากนะครับหลวงพ่อวิชัยท่านนะครับปลุกเสกได้อย่างเข้มขลังเลยนะครับแล้วก็มีรันเลขกำกับชัดเจนด้วยครับอ่ามีรันเลขกำกับชัดเจนนะครับมีปั๊มอักขระยันดวงแก้วนะครับพระศิวลีแบบนี้ครับณชาลีติชัดเจนเลยนะองค์เนี้ยครับสร้างน้อยมากนะครับสร้าง สี่พัน องค์นะครับอ่าองค์นี้จะเป็นนะครับปัดเงินดวงแก้วพระศิวลีนะครับด้านหลังแบบนี้ครับอ่าแบ่งให้นะครับองค์ละสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับปัดเงินแบบนี้ครับผมมียอดมาแบ่งปันห้าองค์นะครับอ่าแล้วก็ปัดทองนพเก้าครับวันนี้ได้มาหนึ่งองค์เองนะครับพี่นะปัดทองนพเก้าครับหน้าบูชาเลยนะครับองค์นี้ครับนางพญานะครับหลังพระศิวลีนะครับจักรพรรดินะพี่นะรุ่นนี้ครับอ่าพิธีปลุกเสกจักรพรรดิมนพการนะครับรุ่นนี้ครับด้านหลังครับปัดทองนพเก้าแบบนี้ครับรันเลขกำกับชัดเจนองค์นี้เลขหนึ่งเก้าเก้าสองด้วยครับเลขสวยเลยครับได้มาหนึ่งองค์ครับช้าหมดเอาไปองค์ละสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับองค์นี้ครับด้านหลังครับอ่าพระศิวลีพิมพ์ไม่มีย่ามนะครับรุ่นนี้ครับน่าสะสมเลยนะครับรุ่นนี้ครับองค์ละสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับอ่าแบบปัดทองนพเก้าแบบนี้ครับมีองค์เดียวนะครับปัดเงินมีห้าองค์นะพี่นะ อ่าแล้วก็รายการต่อมาครับมาที่รายการนะครับเหรียญหลวงพ่อกวยครับเมตตาบารมีวัดดอนกระพีปีหกสองนะครับรุ่นเนี้ยครับปลุกเสกที่วัดดอนกระพีนะครับหันคาจังหวัดชัยนาทนะครับปลุกเสกสองวาระครับที่วัดดอนกระพีนะครับอ่าแล้วก็วัดโคสิตารามนะครับรุ่นเนี้ยครับหลวงพ่อพระวัดโคกดอกไม้นะครับหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอนะครับหลวงพ่อวิชัยครับอ่าลูกศิษย์ของหลวงพ่อกวยครับทั้งสามคณาจารย์เลยนะพี่นะก็มาร่วมเสกด้วยนะครับรุ่นเนี้ยครับน่าสะสมเลยนะโรงยาน้ำเงินนะครับอ่าด้านหลังครับหลังหนุมานเชิญธงแบบนี้ครับมีเลเซอร์ยันนับปัดตลอดชัดเจนนะครับเอาไปองค์ละสามร้อยบาทนะครับองค์เนี้ยครับอ่าเอาไปองค์ละสามร้อยครับบวกบางๆเลยครับพี่ทุนมาสองร้อยห้าสิบนะครับเอาไปองค์ละสามร้อยนะครับส่งฟรีนะครับรับประกันแท้สากลให้นะครับอ่าแล้วก็รายการต่อมาครับมาที่รายการนะครับอ่ามาที่รายการครับพระผงกันผีครับพิมพ์เดียวกันกับพระผงกันผีของหลวงพ่อกวยที่ออกวัดเดิมบางนะครับปีหกสองเพราะว่าบล็อกเดียวกันนะครับแต่ อ่าต่างกันที่เนื้อนะถ้าเป็นพิมพ์กันผีของหลวงพ่อกวยผิวเขาจะเข้มนะครับอ่าองค์นี้เนื้อเขาจะเป็นเนื้อออกน้ำตาลอ่อนนะครับอ่าอายุวัฒนมงคลหลวงพ่อวิชัยครับทางวัดเดิมบางสร้างถวายหลวงพ่อวิชัยครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง องค์ครับตามพศ นะครับรุ่นนี้ครับเนื้อว่านกันผีคุกเกษาหลวงพ่อวิชัยครับกันผีก็หายากแล้วนะครับน่าบูชาเลยนะครับมีลันเลขกำกับชัดเจนนะครับแบ่งบูชาให้นะครับองค์ละสามร้อยบาทนะองค์นี้ครับพระกันผีพิมมารลวิชัยด้วยครับสะดุ้งมารชนะมารแบบนี้ครับด้านหลังยันเถาะยันครูครับอ่าพระกันผีสายหลวงพ่อกวยครับรุ่นนี้ครับหลวงพ่อวิชัยท่านนะครับปลุกเสกได้อย่างเข้มขลังเลยนะครับอ่าแล้วก็รายการต่อมาครับมาที่รายการครับน้ำมันนะครับอ่าน้ำมันว่านร้อยแปดของหลวงพ่อวิชัยครับเหลือหนึ่งขวดสุดท้ายแล้วนะครับรุ่นเนี้ยครับหลวงพ่อท่านนะครับเมตตาจารอักขระให้ด้วยนะครับรุ่นเนี้ยครับน่าสะสมเลยนะครับอ่าก็เกี่ยวกับทางด้านเมตตามหานิยมเมตตามหาเสน่ห์ครับแล้วก็มีนะครับพี่ๆหลายท่านนะครับสอบถามกันมาครับว่าแก้ปวดเมื่อยได้ไหมนะครับอ่าผมก็นะพี่นะอ่าลองไปนะครับถามหลวงพ่อแล้วครับแก้ปวดเมื่อยได้ครับเพราะว่ามีนะครับส่วนผสมของว่านนะพี่นะอ่าแก้ปวดเมื่อยเคล็ดขัดยอกต่างๆได้ครับใช้แทนน้ำมันมนได้แบบนี้ครับน้ำมันมนนะครับตอนนี้ครับพี่หายากแล้วนะครับน้ำมันว่านครับยังนะครับหาง่ายอยู่นะเอาไปขวดละสองร้อยนะครับรุ่นนี้ครับน้ำมันว่านของหลวงพ่อวิชัยครับรุ่นนี้ครับว่านร้อยแปดปลุกเสกวาระจันเพนด้วยนะครับหลวงพ่อท่านนะครับทำตามนะครับตำรับตำราสายหลวงปู่ปรงวัดธรรมเจดีย์นะครับพี่นะ อ่าแล้วก็รายการต่อมาครับ ตะกรุดหลวงพ่อเตียงนะครับรุ่นนี้ครับย้อนยุคนะครับรุ่นเสาห้าแคล้วคลาดปีห้าสามนะครับรุ่นนี้ครับตะกรุดหลวงพ่อเตียงรุ่นนี้ครับออกพร้อมกันกับตะกรุดคู่ชีวิตของหลวงพ่อพิษพอกลักดำนะครับตะกรุดของหลวงพ่อพิษเล่นหากันดอกหนึ่งห้าหกเจ็ดร้อยนะครับดอกเนี้ยครับปกติผมจะเปิดอยู่ดอกละห้าร้อยนะครับจานมือด้วยครับแล้วก็เกจิร่วมปลุกเสกหลายคณาจารย์นะครับรุ่นนี้ครับเป็นตะกรุดคู่ชีวิตย้อนยุคของหลวงพ่อเตียงครับอ่ารุ่นนี้ครับวัดเขารูปช้างนะครับเนื้อตะกั่วจานมือนะครับรุ่นนี้ครับหลวงพ่อวันวัดคลองคูนครับจังหวัดพิจิตรนะครับหลวงปู่พิมพ์วัดพฤกษวรรณนะครับอ่าแล้วก็เกจิชื่อดังครับร่วมปลุกเสกหลายคณาจารย์นะครับป้องกันภัยต่างๆดีมากนะครับอ่าเล่นหากันดอกหนึ่งเนี่ยห้าหกร้อยต้องมีครับพี่เอาไปดอกละสามร้อยห้าสิบบาทพอครับดอกเนี้ยครับตะกรุดนะพี่นะของหลวงพ่อเตียงย้อนยุคปีห้าสามนะครับรุ่นเนี้ยครับปลุกเสกเสาห้าด้วยครับอ่ารุ่นเนี้ยครับปลุกเสกวาระพิธีเสาห้าครับสายพิจิตรน่าสะสมเลยนะครับรุ่นเนี้ยครับอ่าแล้วก็รายการต่อมาครับมาที่รายการนะครับล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยครับมีหลายท่านนะครับถามหาเป็นจำนวนมากครับสำหรับรายการรุ่นเนี้ยครับพิธีดีพิธีใหญ่นะครับรุ่นเนี้ยครับอ่าก็ล็อกเก็ตนะครับรุ่นเรียกทรัพย์โชคลาภนะครับหลวงพ่อวิชัยท่านนะครับเป็นผู้จัดสร้างนะครับเนื่องด้วยโอกาสนะพี่นะบูรณะวัดหัวเด่นนะครับอ่าหลวงพ่อท่านนะครับย้ายมาจำพรรษาที่วัดหัวเด่นนะครับพี่นะ จังหวัดชัยนาทครับแล้วก็ท่านก็สร้างรุ่นนี้มาครับเพื่อบูรณะวัดนะครับน่าสะสมเลยนะครับรุ่นนี้ก็มีมวลสารว่านร้อยแปดนะครับมวลสารเก่าหลวงพ่อกวยครับแล้วก็จีวรที่เปลี่ยนที่ลงแก้วสรีระของหลวงพ่อกวยผสมอยู่ด้วยครับอ่ารุ่นนี้ครับเอาไปองค์ละหกร้อยห้าสิบบาทครับมีหนึ่งองค์นะพี่นะรุ่นนี้ครับน่าสะสมเลยนะพี่นะอ่าแล้วก็รายการต่อมาครับมาที่รายการนะครับพญาหมูครับรุ่นนี้ครับพญาหมูพลิกชีวิตของหลวงปู่บุดดานะครับอ่าวัดป่าใต้พัฒนารามครับหลวงปู่บุดดาท่านนะครับถือว่าเป็นเกจิสายหลวงปู่สุขนะครับอ่าลูกศิษย์ของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับรุ่นเนี้ยครับอ่ารุ่นนะครับรวยล่ำซำนะครับรุ่นเนี้ยครับน่าสะสมเลยนะครับอ่าวัดป่าใต้ครับปีหกห้านะครับพญาหมูแบบเนี้ยครับอ่าพญาหมูครับของหลวงปู่บุดดาครับอ่าองค์นี้จะเป็นเนื้อนะครับ ทองแดงนะครับอ่าเนื้อทองแดงชนวนแบบนี้ครับอุดมวลสารเก่าครับแล้วก็ฝังตะกรุดด้วยครับรุ่นนี้ครับสวยเลยครับรันเลขกำกับชัดเจนองค์นี้เลขหนึ่งสามสองด้วยครับอ่าเลขหนึ่งสามสองพญาหมูของหลวงปู่บุดดาครับอ่าแบ่งให้นะครับตัวละสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับโชคลาภต่างๆครับแคล้วคลาดปลอดภัยดีแบบนี้ครับทำอะไรก็หมูหมูแบบนี้นะครับพี่นาอ่าแล้วก็รายการต่อมาเลยนะครับมาที่รายการครับตะกรุดนะครับรวยทันใจนะครับของหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับรุ่นนี้ครับตะกรุดหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับอ่าดอกทองเหลืองแบบนี้ครับอ่าดอกทองเหลืองครับไม่ทันหลวงปู่หมุนเสกครับแต่ลูกศิษย์ของหลวงปู่ท่านนะครับร่วมเสกนะครับอ่าดอกเนี้ยครับเลขหนึ่งแปดแปดด้วยครับเลขสวยครับอ่าเป็นตะกรุดปอกกระสุนครับ แบ่งให้นะครับดอกละหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับดอกเนี้ยครับอ่าดอกละหนึ่งร้อยหกสิบนะครับมีกล่องเดิมให้ด้วยครับตะกรุดหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับรุ่นเนี้ยครับหลวงปู่เถิงนะครับแล้วก็เกจิสายหลวงปู่หมุนครับร่วมเสกนะครับรุ่นเนี้ยครับอ่าแล้วก็รายการต่อมาครับมาที่รายการนะครับเหรียญมหาปราบหลวงพ่อรวยวัดมาตาพุธนะครับรุ่นเนี้ยครับอ่ามหาปราบหลวงพ่อรวยองค์นี้จะเป็นเนื้อนะครับ อ่าองค์นี้จะเป็นเนื้อไม่ตัดปีกด้วยครับต่อโค้ดเก้ารอบนะครับเป็นรายการกรรมการครับอ่าเนื้อทองแดงไม่ตัดปีกครับเลขเก้าสองนะครับต่อโค้ดเก้ารอบด้วยนะครับองค์นี้ครับพี่สวยเลยครับอ่าเอาไปองค์ละนะพี่นะสองร้อยห้าสิบบาทพอครับอ่าเอาไปองค์ละสองร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะเหรียญนะครับของหลวงพ่อรวยนะครับวัดมาตาพุธจังหวัดระยองนะครับเกจิชื่อดังสายเหนียวเมืองระยองนะครับรุ่นนี้ครับอ่าแล้วก็รายการต่อมาเลยนะครับมาที่รายการเหรียญเสมานะครับอ่ารุ่นนี้ครับเหรียญเสมาเพชรกับเหนือดวงนะครับของหลวงพ่อวันวัดคลองคูนครับองค์นี้จะเป็นรายการนะครับเหรียญเสมาไม่ตัดปีกขวัญถุงกรรมการนะครับรุ่นนี้ครับอ่าเนื้ออัปปาก้านะครับอ่าเนื้ออัปปาก้าครับรุ่นนี้ครับก็มีติดจีวรเกศาหลวงพ่อวันด้วยครับทันตัวหลวงพ่อวันวัดคลองคูนท่านปลุกเสกนะพี่นะ อ่าปกตินะครับเหรียญทั่วไปนะครับอ่าเหรียญทั่วไปนะครับพี่เฉพาะเนื้อชนวนเนี้ยผมก็เปิดสองร้อยห้าสิบแล้วครับอ่าเนื้อชนวนแบบนี้นะครับเนื้อทองแดงก็หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วครับองค์นี้เอาไปองค์ละนะพี่นะสองร้อยยี่สิบสองบาทละกันนะครับจัดโปรโมชั่นให้เลยนะองค์เนี้ยครับอ่าเหรียญไม่ตัดปีกหลังแบบด้วยครับองค์เนี้ยครับเป็นเหรียญกรรมการครับตอกโค้ดกอชัดเจนนะครับรุ่นเนี้ยครับสองร้อยยี่สิบสองบาทเท่านั้นนะครับอ่าแล้วก็เนื้อชนวนนะครับปกติผมจะเปิดเหรียญละสองร้อยห้าสิบบาทครับวันนี้ผมแบ่งให้ราคาเท่าทุนนะพี่นะเอาไปเหรียญละสองร้อยพอครับอ่ารุ่นเนี้ยครับเป็นเหรียญนะครับเสมานะครับอ่าเนื้อชนวนนะครับพี่นะเพชรกับนะครับองค์นี้หลังยันด้วยครับอ่ายันหนุนดวงครับอิติปิโสเตี้ยครับรันเลขชัดเจนนะองค์เนี้ยครับของหลวงพ่อวันปีห้าเจ็ดนะครับสุดยอดประสบการณ์เลยครับองค์เนี้ยครับแล้วก็ด้านหลังผิวออกรุงม่วงด้วยนะครับสวยเลยนะพี่นะองค์เนี้ยครับอ่าแล้วก็รายการต่อมาครับมีหลายท่านนะครับถามหาเป็นจำนวนมากเลยนะครับเหรียญมหาเศรษฐีหมื่นยันครับของหลวงพ่อวันวัดคลองคูนจังหวัดพิจิตรนะครับรุ่นเนี้ยครับหายากมากนะครับอ่ารุ่นเนี้ยครับหายากมากครับเหรียญหมื่นยันนะครับแต่ก่อนเนี่ยพี่เหรียญเนื้ออัลปาก้าแบบนี้ครับเล่นหากันพันกว่าบาทต้องมีนะครับอ่าปีห้าหกนะครับอ่าปลุกเสกพร้อมกันกับเหรียญเสมานั่งพานนะครับรุ่นเนี้ยครับด้านหลังพระพิฆเนศแล้วก็อักขระหมื่นกว่ายันครับอยู่ในเหรียญเดียวแบบนี้ครับครอบคลุมเลยครับมีประสบการณ์มากมายครับรุ่นเนี้ยครับเหรียญมหาเศรษฐีหมื่นยันของหลวงพ่อวันวัดคลองคูนนะครับมีรันเลขกำกับชัดเจนด้วยนะองค์เนี้ยครับอักขระหมื่นกว่ายันต่อโค้ดชัดเจนองค์นี้เลขนะครับเลขหกห้าครับเลขสองหลักเลยนะพี่นะอ่าเลขสองหลักเลยครับเลขสวยนะพี่นะองค์เนี้ยครับหลังพระพิฆเนศแบบเนี้ยครับเหรียญมหาเศรษฐีหมื่นยันของหลวงพ่อวันครับอักขระหลายยันแบบนี้ครับหนุมานเชิญธงแบบนี้ครับอ่าอักขระยันกระบองไขว้ต่างๆแบบนี้ครับนาชาลีตินโมพุทธายะต่างๆครับอยู่ในเหรียญเดียวแบบนี้ครับเอาไปเหรียญละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับอ่าเหรียญละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับรุ่นเนี้ยครับอ่าแล้วก็รายการต่อมาเลยนะครับมาที่รายการครับ รูปหล่ออายุยืนนะครับรุ่นเนี้ยครับหลวงพ่อวันวัดคลองคูนจังหวัดพิจิตรนะครับรุ่นเนี้ยครับน่าสะสมเลยครับองค์นี้จะเป็นเนื้อแร่นะครับอ่าองค์นี้จะเป็นเนื้อแร่ครับรุ่นอายุยืนนะครับอ่ารุ่นอายุยืนครับรุ่นเนี้ยครับเนื้อแร่นะครับจองจากวัดนะครับองค์ละห้าร้อยครับรุ่นเนี้ยครับพี่อ่าจองจากวัดองค์ละห้าร้อยครับเป็นเนื้อแร่นะพี่นะอ่าเนื้อแร่ดูดซับนะครับรุ่นเนี้ยครับของหลวงพ่อวันเอาไปองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทละกันนะครับเฉลี่ยให้เลยนะครับรันเลขกำกับชัดเจนนะองค์เนี้ยครับอ่ารันเลขกำกับชัดเจนด้วยครับเนื้อแร่ของหลวงพ่อวันนะครับอายุยืนครับเป็นรูปหล่อนะพี่นะ อ่ารูปหล่อของหลวงพ่อท่านนะครับน่าสะสมเลยนะครับ อ่าแล้วก็รายการต่อมาครับมาที่รายการล็อกเก็ตนะครับหลวงปู่นะวัดปทุมธารามนะครับรุ่นเนี้ยครับล็อกเก็ตไหว้ครูปีห้าสองนะครับรุ่นเนี้ยครับด้านหลังฝังตะกรุดเงินด้วยครับแล้วก็มีเกศาหลวงปู่นะวัดหนองบัวครับ รุ่นเนี้ยครับหลวงปู่นะท่านนะครับปลุกเสกได้อย่างเข้มขลังเลยครับวาระพิธีไหว้ครูปีห้าสองนะครับหลวงปู่นะท่านนะครับเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่ารุ่นสุดท้ายนะครับอ่าผมจะมีสองสีนะครับสีม่วงกับสีนะครับเขียวแบบนี้ครับเอาไปองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับล็อกเก็ตนะพี่นะหลวงปู่นะวัดหนองบัวถือเศียรพ่อแก่นะครับอ่าแล้วก็รายการต่อมาครับมาที่รายการนะครับเหรียญหลวงปู่แสงวัดบ้านหนองจิกนะครับอ่ารุ่นนี้ครับหลวงปู่แสนครับวัดบ้านหนองจิกนะครับรุ่นนี้ครับด้านหลังครับเหรียญนะครับด้านหลังยันโสรถมงคลแบบนี้ครับอ่าป้องกันภัยต่างๆดีมากครับรุ่นนี้ครับหลวงปู่แสนวัดบ้านหนองจิกปีหกหนึ่งเอาไปเหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับเหรียญนี้ครับ อ่าแล้วก็รายการต่อมาครับประกัดนะครับของหลวงปู่น่วมนะครับวัดโพสีเจริญนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีครับรุ่นนี้ครับอ่าประกาศหลวงปู่น่วมเอาไปตัวละสองร้อยบาทละกันนะครับเฉลี่ยให้เลยครับก็เกี่ยวกับทางด้านโชคลาภนะครับรุ่นนี้ครับอ่าประกาศของหลวงปู่น่วมครับวัดโพสีเจริญนะพี่นะเด่นทางด้านโชคลาภค้าขายแบบนี้ครับ อ่าแล้วก็รายการต่อมาเหรียญหลวงพ่อธรรมจักรครับเมื่อวานมีหลายๆท่านนะครับถามหานะครับเป็นจำนวนมากเลยนะครับวันนี้ผมได้มาอีกชุดหนึ่งนะครับเหรียญหลวงพ่อธรรมจักรนะครับมีรันเลขกำกับชัดเจนครับรุ่นนี้ครับอ่าองค์นี้จะเป็นเนื้อทองเหลืองครับองค์นี้จะเป็นปีห้าเก้านะครับพี่นะหลังจะเป็นหลังหนุมานแบบนี้ครับสวยเลยครับเหรียญหลวงพ่อธรรมจักรวัดธรรมูลวรวิหารครับพระพุทธปางห้ามญาติประทับฐานดอกบัวแบบนี้ครับแบ่งให้นะครับคู่ละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ คู่ละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะครับพี่นะ แล้วก็รายการต่อมาเลยนะครับมาที่รายการนะครับรูปถ่ายนะครับหลังตัวพอครับของหลวงปู่เย็นวัดสะปะเรียนนะครับรุ่นนี้ครับยุคต้นนะครับอ่ายุคอ่าเป็นยุควัดกลางชูศรีเจริญสุขนะครับรุ่นนี้ครับปีสองสองนะครับหลังตัวพอนะครับรุ่นนี้ครับเอาไปนะครับบานละสามร้อยบาทเท่านั้นครับเลี่ยมเดิมๆจากวัดเลยนะครับรุ่นนี้ครับน่าสะสมเลยนะครับรูปถ่ายรุ่นหนึ่งครับหลวงปู่เย็นวัดสะปะเรียนนะครับ อ่าแล้วก็รายการต่อมาครับมาที่รายการนะครับ อ่าพระผงนะครับปีห้าสามนะครับรุ่นนี้ครับอ่าพระผงฉลองเรือนไทยพิพิธภัณฑ์นะครับหลวงพ่อกวยปีห้าสามนะครับรุ่นนี้ครับออกตรงโดยวัดหลวงพ่อท่านเลยนะครับอ่ารุ่นนี้ครับเนื้อผงสีขาวผงอิทิเจแบบนี้ครับสมเด็จปีห้าสามเอาไปองค์ละเก้าร้อยนะครับรุ่นนี้ครับน่าสะสมเลยนะครับเพราะว่าพิธีปลุกเสกใหญ่มากนะครับรุ่นนี้ครับปีห้าสามครับหลวงพ่อรวยหลวงพ่อเพิ่มหลวงพ่อพูนแบบนี้ครับหลวงพ่อเพี้ยนนะครับหลวงพ่อพระหลวงพ่อเกาะครับมาร่วมเสกด้วยครับรุ่นนี้ครับองค์ละเก้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ อ่าแล้วก็รายการต่อมาครับมาที่รายการเหรียญเจ้าสัวนะครับรุ่นเนี้ยครับอ่าเป็นเหรียญเจ้าสัวครับวัดกลางบางแก้วนะรุ่นนี้เสกหลายวัดครับอ่าเป็นเหรียญเจ้าสัวครับปีหกสี่นะพี่นะเดี๋ยวผมจะขึ้นใบรายการไว้ให้นะครับรุ่นเนี้ยครับปลุกเสกนะพี่นะวัดระฆังโคสิตารามนะครับอ่ารุ่นเนี้ยครับปลุกเสกที่วัดเดิมบางนะครับแล้วก็พิธีดีมากครับรุ่นเนี้ยครับ รันเลขกำกับชัดเจนองค์นี้จะเป็นเนื้ออัปปาก้าครับห่วงเชื่อมเงินนะครับ อ่าห่วงทองแดงเชื่อมเงินแบบนี้ครับเอาไปองค์ละห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับองค์เนี้ยครับ อ่าแล้วก็รายการต่อมาเลยนะครับมาที่รายการเหรียญบาทน้ำมนต์นะครับของหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนจังหวัดพิจิตรนะครับรุ่นเนี้ยครับปีห้าหกครับหายากมากครับเหรียญบาทน้ำมนต์รุ่นเนี้ยครับมีเกศาหลวงพ่อหวั่นเยอะมากนะครับอ่าเหรียญบาทน้ำมนต์ครับรุ่นเนี้ยครับน่าสะสมเลยครับของหลวงพ่อหวั่นหลังยันกระบองไขว้นะครับมหาเศรษฐีปีห้าหกนะครับรุ่นเนี้ยครับรันเลขกำกับชัดเจนด้วยครับเอาไปเหรียญละห้าร้อยบาทพอครับองค์เนี้ยครับอ่าเหรียญละห้าร้อยนะครับเหรียญบาทน้ำมนต์ครับเหรียญกลมใหญ่นะครับของหลวงพ่อหวั่นท่านนะครับรุ่นเนี้ยครับ อ่าแล้วก็รายการต่อมาเลยนะครับมาที่รายการพระศิวลีนะครับอ่าพระศิวลีของหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นนะครับรุ่นเนี้ยครับปีหกสี่ครับเป็นรูปหล่อรุ่นแรกของหลวงพ่อพระฉิมครับพระศิวลีศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ประจำวัดหัวเด่นนะครับรุ่นนี้ครับ ขนาดหนึ่งนิ้วนะครับองค์นี้จะเป็นเนื้อทองชนวนนะครับสร้างน้อยมากครับสร้าง หนึ่งพันสองร้อย องค์ครับถ้าสร้างรวมเนื้อกับนะครับเนื้อลงยาครับสร้างรวมทั้งหมดแค่ หนึ่งพันห้าร้อย องค์เองนะครับเอาไปองค์ละนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับองค์เนี้ยครับอ่าองค์ละสี่ร้อยห้าสิบบาทเลี่ยมกรอบพร้อมห้อยเลยนะครับหมุนเวียนน้อยแล้วนะครับรุ่นนี้ครับพระศิวลีหลวงพ่อพระฉิมนะครับของหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นนะครับ แล้วก็องค์เนี้ยครับขุนแผนโพทะเลนะครับหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยนะครับจังหวัดพิจิตรนะครับรุ่นเนี้ยครับหายากมากครับเป็นพระขุนแผนโพทะเลครับอ่าขุนแผนโพทะเลของหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยนะครับนานๆทีจะได้เข้ามาแบ่งปันครับองค์นี้ใส่กรอบพร้อมบูชาเลยครับเฉพาะกรอบเบิกใหม่มาก็ร้อยกว่าบาทต้องมีแล้วครับเอาไปนะพี่นะองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทพอครับรุ่นเนี้ยครับขุนแผนโพทะเลจังหวัดพิจิตรนะครับของหลวงพ่อนงครับสร้างน้อยมากนะครับรุ่นเนี้ยครับ อ่าแล้วก็รายการต่อมาเลยนะครับ เหรียญหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอครับอ่ารุ่นนี้จะเป็นเหรียญปู่เสือกาฬสิทธิ์ฤาษีนะครับอ่าหลวงพ่อเกาะนะครับองค์นี้จะเป็นเนื้อลงยานะครับอ่าองค์นี้จะเป็นเนื้อลงยาครับอ่าลงยานะพี่นะเครื่องทรงของนะครับพ่อปู่ฤาษีแบบนี้ครับสวยเลยนะพี่นะด้านหลังอักขระยันเกราะนะครับเนื้อทองแดงนะครับรุ่นนี้ครับสร้างน้อยมากนะครับน่าสะสมเลยครับรุ่นนี้ครับองค์นี้จะเป็นนะครับลงยาครับสร้างแค่หนึ่งร้อยองค์นะครับอ่าลงยาครับเครื่องทรงแบบนี้ครับต่อโค้ดเก้ารอบด้วยครับผมจะมีทั้งหมดสององค์ครับลงยาเครื่องทรงแบบนี้ครับเอาไปองค์ละสี่ร้อยนะองค์แรกเลขแปดเก้าเลยครับอ่าเลขเลขเก้าอ่าเลขแปดเก้าครับอ่าเลขแปดเก้าเลยครับเลขสวยเลยพี่นะเอาไปองค์ละสี่ร้อยนะครับองค์ที่หนึ่งนะครับแล้วก็องค์ที่สองนะพี่นะสักครู่นะครับ อ่าองค์ที่สองนะครับ อ่าองค์นี้ครับ องค์ที่สองรันเลขนะพี่นะ อ่าองค์นี้รันเลขนะครับสี่สี่เก้านะพี่นะมีทั้งหมดสององค์ครับสำหรับรายการลงยาครับเหรียญนะพี่นะพ่อปู่เสือกาฬสิทธิ์หรือสีของหลวงพ่อเกาะปีหกแปดนะครับรุ่นนี้ครับ อ่าแล้วก็รายการต่อมาครับมาที่รายการรูปหล่อครับของหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนนะครับสร้างบารมีปีห้าแปดนะครับองค์นี้ครับเป็นรูปหล่อนะพี่นะของหลวงพ่อหวั่นนะครับรุ่นนี้ครับทันตัวหลวงพ่อหวั่นทันปลุกเสกนะครับอ่าองค์นี้จะเป็นเนื้อนะครับทองพระประธานนะครับหรือว่าทองเหลือล้นนะครับรันเลขชัดเจนต่อโค้ดนำเลิกด้วยครับองค์นี้ครับเป็นองค์นำเลิกนะครับเอาไปองค์ละสองร้อยบาทพอครับอ่าองค์ละสองร้อยส่งฟรีนะพี่นะรูปหล่อของหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนนะครับ อ่าแล้วก็รายการต่อมาเลยนะครับมาที่รายการเหรียญหล่อครับ อ่าเหรียญรุ่นเนี้ยครับเป็นเหรียญของนะครับหลวงปู่จันหอมนะครับอ่าเกจิชื่อดังครับวัดบุ้งขี้เหล็กนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับรุ่นเนี้ยครับ เหรียญหล่อครับรอสอนะครับหลวงปู่จันหอมเอาไปสองร้อยบาทแล้วกันนะครับเฉลี่ยให้เลยนะครับเอาไปองค์ละสองร้อยนะครับองค์นี้ครับเป็นเหรียญที่ระลึกของหลวงปู่จันหอมนะครับพี่นา อ่าแล้วก็รายการต่อมาครับ เหรียญนะครับสำริดผลนะครับของหลวงพ่อวันวัดคลองคูนนะครับองค์นี้ครับเป็นเหรียญทรงหยดน้ำสำริดผลนะครับเอาไปองค์ละร้อยห้าสิบบาทแล้วกันนะครับด้านหลังอักขระยันกระบองไขว้นะครับอ่าองค์นี้ครับออกในนามนะครับวัดประชาบำรุงนะครับองค์นี้ครับ อ่าแล้วก็ต่อมาเลยนะครับเนื้อนวะโลหะลายพรางนะครับอ่าลายทหารพรางครับปราบประจันบานครับรุ่นนี้ครับหลวงพ่อท่านนะครับสร้างแจกนะพี่นะทหารนะครับเยอะเลยนะครับรุ่นนี้ครับอ่าเป็นเหรียญปราบประจันบานนะครับหลังหนุมานแบบนี้ครับอ่าหลังหนุมานองค์นี้จะเป็นเนื้อนวะโลหะลายพรางครับเลขสามสามเอาไปองค์ละสามร้อยนะครับ อ่าเอาไปองค์ละสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่นะ อ่าแล้วก็ต่อมาครับเหรียญเมตตาบารมีนะครับรุ่นนี้ครับเมตตามหาบารมีเนื้อสัตตะของหลวงพ่อวันนะเอาเฉลี่ยไปเลยครับปกติเหรียญนี้ครับผมจะแบ่งอยู่เหรียญละสองร้อยห้าสิบบาทนะวันนี้เอาไปสองร้อยบาทพอครับเนื้อสัตตะด้วยนะครับองค์นี้ครับเหรียญละสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับ อ่าแล้วก็ต่อมาเลยนะครับมาที่รายการนะครับกล่องนะพี่นะชุดนี้ครับจะเป็นชุดนะพี่นะอายุวัฒนมงคลแปดสิบห้าปีของหลวงพ่อหวันท่านนะครับปีหกสองนะครับมีทั้งหมดสามองค์ครับเป็นรายการนะครับเหรียญนะครับเม็ดแตงปั๊มแบบนี้ครับอ่าเหรียญเม็ดแตงด้านหลังอักขระยันปั๊มของหลวงพ่อวันนะครับอ่าแล้วก็ต่อมาครับเหรียญหล่อครับหลวงพ่อวันวัดคลองคูนแบบนี้ครับอ่าเนื้อทองเหลืองครับหลังอักขระยันแบบนี้ครับ อ่าแล้วก็ต่อมาครับจะเป็นนะครับรูปหล่อแบบนี้ครับของหลวงพ่อวันนะสามองค์เนี้ยครับผมคิดพิเศษให้ละกันนะครับปกติสามองค์ผมจะเปิดอยู่องค์ละอ่าสามองค์เนี้ยครับจะเปิดอยู่ชุดละสามร้อยนะครับชุดเนี้ยครับเอาไปชุดละสองร้อยห้าสิบบาทพอครับอ่าเป็นชุดเหรียญของหลวงพ่อวันวัดคลองคูนทั้งหมดสามองค์แบบนี้นะครับ อ่าแล้วก็ต่อมาเลยนะครับเหรียญเจริญพรนะครับหลวงปู่เถิงก็มีนะครับรุ่นเนี้ยครับอ่าหลวงปู่เถิงครับสายหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับรุ่นเนี้ยครับเหรียญวาระแปดรอบนะครับปีสอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับองค์นี้จะเป็นเนื้อปีกเครื่องบินนะครับ ลงยาแดงด้วยครับเนื้อเขาจะเบาๆแบบนี้ครับพี่นะห้อยได้แบบนี้ครับห้อยกำลังเหมาะเลยครับไม่หนักเกินไปไม่เบาเกินไปนะเอาไปองค์ละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับลงยาแดงนะครับเหรียญของหลวงปู่เถิงปัญญาวโรนะครับสายหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับแล้วก็ต่อมาเหรียญของหลวงปู่บุญมานะครับอ่าสำนักสงฆ์เขาแก้วทองครับเหรียญรุ่นเนี้ยครับเหลือเหรียญสุดท้ายแล้วครับด้านหลังนะครับหลังพระพิฆเนศนะครับทีมงานพุทธศิลป์นะครับเป็นผู้สร้างนะครับรุ่นนี้ครับเหรียญสวยเลยครับพี่นะองค์เนี้ยครับเหรียญกระไหล่ สองเค นะครับ อ่าเหรียญกระไหล่ สองเค เอาไปเหรียญละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับเหลือเหรียญสุดท้ายแล้วนะครับพี่นะเหรียญของหลวงปู่บุญมาลงยาฟ้านะครับ อ่าแล้วก็รายการต่อมาเหรียญเจริญพรของหลวงปู่บุญมาก็เหลือเหรียญสุดท้ายแล้วเหมือนกันนะครับรุ่นนี้ครับอ่าเหรียญเจริญพรนะครับหลวงปู่บุญมานะครับเอาไปสองร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับรุ่นนี้ครับด้านหลังครับเป็นหลังพญาครุฑนะครับรุ่นนี้ครับ อ่าแล้วก็ต่อมาเลยครับมาที่รายการนะครับเหรียญปกใบมะขามของนะครับหลวงปู่พิงขันติพโลนะครับรุ่นนี้ออกในช่วงปีห้าแปดนะครับอ่าหลวงปู่พิงท่านนะครับเป็นเกจิสายนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานแบบนี้ครับสวยพี่นะเป็นพระปกสี่องค์แบบนี้ครับเอาไปชุดละสองร้อยบาทละกันนะครับเฉลี่ยให้เลยครับอ่าเฉลี่ยองค์หนึ่งไม่ถึงร้อยนะครับเฉลี่ยให้เลยครับพี่เอาไปสองร้อยบาทนะครับได้มาเกินนะครับพี่องค์นี้ครับ เฉลี่ยแบ่งปันให้เลยนะครับ อ่าแล้วก็ต่อมาครับทีเด็ดเลยครับเหรียญรุ่นเนี้ยครับเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเทาครับรุ่นเจ้าสัวมหาเศรษฐีครับรุ่นนี้ครับหายากมากองค์นี้จะเป็นเนื้อขาวปิ่นโตครับอ่าเป็นเนื้อสมนาคุณนะครับรายการผ้าทอนะครับอ่าผ้าทอครับขนาดเล็กนะพี่นะอ่าผ้าทอผมก็มีครับอ่าผ้าทอผมก็มีนะพี่นะอ่าท่านใดอยากได้ผ้าทอนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไปให้ละกันนะตรงนะครับบนคลิปนะครับผ้าทอครับอ่าของหลวงปู่สุขยืนถือไม้เท้าแบบนี้ครับเอาไปนะพี่นะอ่าเอาไปบานละ สองพัน บาทเท่านั้นครับเป็นผ้าทอถักแบบนี้ครับของหลวงปู่สุขนะครับอ่ารุ่นนี้ครับรุ่นเดียวกันอ่าองค์นี้จะเป็นเหรียญนะครับเหรียญนี้เอาไปเหรียญละสองร้อยห้าสิบบาทพอครับอ่าเหรียญเอาไปเหรียญละสองร้อยห้าสิบบาทครับเหรียญหลวงปู่สุขเสมานะครับรุ่นเจ้าสัวมหาเศรษฐีครับพิธีดีมากนะครับรุ่นนี้ครับ อ่าแล้วก็รายการต่อมาเหรียญหลวงปู่สุขปีสามแปดนะครับรุ่นนี้ครับเกจิร่วมเสกหลายคณาจารย์เลยครับเหรียญฉลองวิหารนะครับวัดศรีวิชัยนะครับปีสามแปดหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะครับอ่าแล้วก็เกจิชื่อดังครับร่วมเสกนะครับหลวงปู่ณหนองบัวนี่ก็มาร่วมเสกครับรุ่นนี้ครับเอาไปเหรียญละนะครับสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับองค์นี้จะเป็นเนื้อนะครับอ่าเนื้อครับพี่กะไหล่ครับอ่ากะไหล่เงินนะครับหน้ากากทองแบบนี้ครับสวยพี่นะเอาไปเหรียญละสองร้อยนะครับ แล้วก็รายการตะกรุดก็มีครับตะกรุดของหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยครับดอกเนี้ยครับสร้างน้อยมากนะหลวงพ่อนงสร้างแค่ยี่สิบชุดนะครับอ่าก็ถ้าเกิดแบบนี้ครับในหนึ่งชุดจะมีทั้งหมดสองดอกนะครับอ่าเท่ากับว่าสร้างแค่สิบ สิบกว่าดอกนะพี่นะถ้าเกิดรายการรุ่นนี้ครับพอกลักดำนะครับของหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยนะครับหายากมากครับเอาไปดอกละ หนึ่งพันห้าร้อย ครับดอกเนี้ยครับตะกรุดหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยครับรุ่นนี้ครับน่าเก็บเลยนะครับอ่าหลวงพ่อนงท่านนะครับเป็นเกจิสายหลวงพ่อเงินนะครับ อ่าแล้วก็ต่อมาครับหลวงพ่อสายบัวครับสายหลวงพ่อทบชนแดนกันบ้างครับตะกรุดรุ่นเนี่ยครับเป็นตะกรุดนะพี่นะอ่าตะกรุดจันนะครับของหลวงพ่อสายบัวนะครับอ่ารุ่นเนี้ยครับ ตะกรุดของหลวงพ่อสายบัวครับน่าเก็บเลยครับรุ่นนี้ครับวัดจันทารามนะครับสร้างสองร้อยกว่าดอกครับสองร้อยแปดสิบดอกเอาไปดอกละ เจ็ดร้อยบาทพอครับดอกเนี้ยครับตะกรุดหลวงพ่อสายบัวนะครับรุ่นเนี้ยครับ อ่าโอเคนะพี่นะวันนี้ผมมีวัตถุมงคลนะครับมาแบ่งปันเพียงเท่านี้นะครับอ่าก็ชอบรายการไหนนะครับส่งรูปมาให้ผมได้เลยนะครับทางช่องทางไลน์ครับที่ผมขึ้น คิว อาร์ Code ไว้ให้นะครับหรือว่าท่านใดไม่สะดวกในการแอดไลน์ก็สามารถโทรมาสั่งได้นะครับพี่ๆนะอ่าชอบรายการไหนก็แคปรูปรายการนั้นส่งมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ